กันปวดไหล
โอ้ยก็บริการดีปานนั้นแหละ
จัดขึ้นไหม
อย่ามาด่ากระจกรู้เลยนะมันเอียงไปเลย
คือเขาบ่ได้แต่งตู้ทาง
มันยกตีนยกเกี่ยวไป
มันแพงโพด
ไป เขาเพจนั่นนี่
เออ
รถเกี่ยวคู่ได้ไหมเดี๋ยวคุณสักวัน
เหยียบลุย
มันมีกุญแจอยู่ห้อง คือเขาไปทดตุ้มโมเล่ละเฮ็ดให้รอบมันเร็ว
นี่ยังอันนี้ไม่ไรหนูก็ยังมากัด
ไม่ไรหนูจังไดมีดบ่ได้ซื้อเลยนะ
เงางัดเอามา
แนวงัดต้น
ตัวโซ่จอกได้จักวันธรรมดาวันสิขากันมัน
จักเป็นหยัง
นี่แหละอีแดงขึ้นที่ตันนี่
เฮียนเราเฮ็ดเกือบไปบ่
ก็โอนมาด้วยมีดลุงบัดนี้
แม่นบ่ละน้องมาตามพี่จังนี้คือบ่ได้ใส่นำกัน พี่เดี๋ยวเรื่องรถเกือบไปน่ะไว้
น้องข่อยเอาไม่นะ
เปิดโซ่ถอดแล้วพี่ให้เกือบทุกมื้อนี่
มันลงกัน
น้องข่อย
ลุงบอกลุงบอก
อยู่ฟังทางพุ่น
ไม่กลัวนึงถิ่มแม่งแรงนี่ไหม
ฮะ
ไผบ่เอาบ่
ยังมองเหยียบ
ยัง ไม่ตีหนู
ใครมา
กี่ได้บ่ไป
โอ้ยโอ้โอ้ยบ่แม่น
เอาอยู่บ่ บ่เอาเนาะคุยหรอก
เราบอกว่าแนวกินเขียว
เขียวมาให้ได้ยินถามหาแม่กินเขียว
นี่เด็กกะลำมื้อนี้ได้เฮ็ดจังไดนี่ ลวกคือกันสิ กินสดโลด
มันลวกมันลวก
นี่ทีมงานพอครัวครับ
กินดิบบ่ได้เลย
เอายังมาแน่วะ
บ่สิบอกน่า สิไปเลยจับมือกับไปตุน ได้เลยนี่โอ้
ยังไงว่าอยู่ตุน้ำ เปิดบ่ว่ากระป๋อง นั่นลาบหมูแต้มคอปากไม่พอเขา ตาหูกินลาบเป็ดที่นี่หู
ไฟร้อนนี่ไหม
มันชาติเป็นหยัง ตะเยี่ยมนั่นบ่ตะเยี่ยมไปกาดบ่เออเออเออต้มเอาประกาศได้ใบข้าว
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
ต้มจังต้มไม่ป่าต้มใส่ปลาแดก
ไปเยี่ยมมาทั่วมาว่าให้ตะเยี่ยมประกาศให้เนี่ย ก็เลยได้ประกาศอีก ประกาศตรวจเบาหวาน เดี๋ยวไปจอเรียนน้ำอื่น
เอาผ้ากันกินอันนั้นได้
เราบ่ได้ดอกช่วงนี้
ฮะ มืออื่นบอก
ก็ถือเฟี้ยงมา
ทานเสพติดไร
เออเออ ไม่ได้เอาประเดี๋ยว
ไปตัวไป ไปรับโอ้
02สิ
เออบ่ต้องไปรับมันเบอร์นี่
โอ้ยคุณแม่มัน เขาอยู่บ่อยู่หรือว่าจุดไงบ่ได้อยู่
คุณเด้มองเผา มองเผาพุ่นไหมมองรถเกี่ยวไหม
บ่ไม่รถเนาะ นี่ล่ะมองมันต้องเอียงเอียงไปหน่อยกันกินอะไรอย่างนี้ก็กินเขาว่าได้มอง มองหันยังตับไปก้อนนี้ยังเฮ็ดรถได้ว่ามันคน
เดี๋ยวเขาสิตำดิบๆเลยบัดนี้เอาน้ำมาลวกเอา มันก็
เอาลงแล้ว
บ่มันก็สินั่นสุกนะ
ข้าวเดียว
เออ
เดี๋ยวเอาสิพักแล้วนี่
จะหมกปลาก็กินหมด
เจ้าเลยถอยเจ้าเลยถอย ก็ของ
บ่ต้องไปเกี่ยวบ่ต้องไปเกี่ยวพักก่อน
บ่ต้องไปเกี่ยว
พักก่อนพักก่อนบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวดอกบ่เกี่ยวดอก
เดี๋ยวมันก็สิแจ้งอีกละ
บอกเขา เขาหูเรื่องแล้ว
ปลาไว้อยู่ไม่ได้ปลา
แม่กินมันแบบ
ต้มขางัว
ไม่กินหลายสมุนเนี่ย
มาผัวมาขาก็แล้วมาขา
รวมตัวมากินตีนเนี่ยว่ะครับ
เพราะเอื้อนไทเลาะ
ไอ้บอกสุภาพเด้อ
มีดเฮาเสียไปใส่หมดมีดสร้างกรุง
มีสร้างกรุง
โอ้ยงดไปจักมือได้เถอะ
เป็นโรคตับเลย
มันจะได้ นี่ล่ะนั่นมาใหม่ลูกไป
บ่ไปเลยเนาะ
กินแล้วก็อื่นตอนที่ช่วง
กินได้ดิบๆเลย
มันจะได้ไปติดต่อไปใหม่ในตับมาแตะโรงพยาบาลพุ่นน่ะ เห็นว่ามีเมียเจ้าเป็นลูกอสมก็จะไปกินหลายเถอะ
มื้ออื่นเช้ากับกุ้งในบัดเขามันเปลี่ยนกันเขาในบัด
อดกาแฟเด้ออด
โอ้ยจอบ่ได้ดอก
ทีมงานนั่นทีมงานอยู่จอดเลียดเด้อมื้อน่ะ
โอ้ยเจอมันแล้วหันไปจอ
เอ้ยจอดเลียดบ่มา
จอหาเบาหวานเจ้า
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้เจาะ
เจาะให้ลูกบ้านเลย
เขามีเข็มประจำตัวเลย หมอคนละเข็ม เข็มนั้นใส่ได้ผู้เดียว เข็มนั้นบ่ให้ผู้อื่นใส่ร่วม เดี๋ยวมีติดโรค
เดี๋ยวมากี้เลย มาป่นกุ้งเลย จะมากี้พริกตำอยู่พี่มันเนี่ย โอ้ย
นี่ยังก่อ
กี้คือไอ้ขัว
หมอเขาให้เฮ็ดโครงการ
ว่ามาขัวพริกกี้ที่ไหนกับเจียวจะมา
กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวาน
40 ขึ้นนี่คือกลุ่มเสี่ยงหมด
เขาก็เลยให้ตรวจคัดกรองโรคเบาหวาน
บ่เป็นหยังดอก
ถ้าตรวจ
ไป 40 โล
30 30
รถไปแล้วก็สิไม่ให้ข่อยหาเงินใส่มาปัวข่อย เป็นโรคว่าแม่นบ่จะปัวข่อย สิมาบอกข่อยว่าเป็นบ่ได้ตับ เป็นเบาหวานสิข่อยไปปัวไหนบัดนี้ โอ้ย เอาเงินมาข่อย
ให้ตาปวดก่อนสิเดี๋ยวสิไปปัว
น้องแบน อันนั้นตาเด็กที่เราเช้าอยู่ คนหิวข้าว
แต่เช้าเหรอ
เช้าเลย 6 โมงเช้าเลย ก็ตื่นขึ้นมาเลย
เบาหวานตาโกนนี่แต่เบาหวาน
เอา แต่มันเป็นเบาหวานแห้งนี่ โอ้ย จ่อย
จ้ะ
แม่น
ครับ พันมันแม่นแห้งเลยที่นี่
เห็นบ่หั่นน่ะ เห็นพระเยซูบ่ ช่วงหนึ่งเราจ่อยอยู่แบบแว่อยู่
ส่วนไหน
ศูนย์จีนนี่
ทั้งจ่อยทั้งดำ
ทั้งจ่อยทั้งดำ เดี๋ยวแม่นบ่รอด
บ่รู้
ถ้าเป็นเบาหวานเปียกมันก็รักษายากจักหน่อย เพราะว่าแค่เป็นบาดเป็นแผลมันจะเปีย ถ้ารักษาบ่หายคือตัดอย่างเดียว
มันมีเบาหวานอย่างเนี้ยนี่
เบาหวาน
เปียก เบาหวานแห้ง
เจ้
เบาหวาน
พยาบาลนี่น่าจะเป็นเบาหวานแห้ง คิดว่า
ขาดน้ำ
ขาดน้ำครับ
พยาบาลนี่เราขาดน้ำ
เพราะบ่มีน้ำครับ บ่มีน้ำช่วงนี้
ขาดน้ำยัง ขาดน้ำ น้ำหลาย น้ำขังบ่
เออ น้ำขัง
น้ำขัง
โอ้ ต่อไปนี่บ่อาบแล้วเว้ย
บักลาว่าต่อไปนี่บ่อาบน้ำดอก แกเป็นเบาหวานมานะ
อันนี้ข้าวเย็น ผู้ใดกินนอนบ้านมากินข้าวเย็นนี่
กินยากเว้ย
ไปแม่ แม่ แม่ แม่เว้ย
เดี๋ยว
อันนี้ข้าวฮ้อน
ลงไปให้มันเป็นนั่นนะ อันนี้สิบ่นั่นสิง่ายลงไปไว้ให้ ถ้าสิตุ่มไป
นี่เอาไอ้นี่
นี่ได้อ พยาบาลเราไม่เกี่ยวเด้อ
เอา
เดี๋ยว เอาไปปรุงได้
ไปปรุงยังไง ปรุงเลย ปรุงเลย เอากระต้า เดี๋ยวยังก็บอก
ปรุงลงไป ได้ว่าข่อยบ่กินน้ำเด้อ ข่อยกับขาข่อยบัก
ผงชูรส ผงชูรส
กินยามใด
เต้าห้อยว่าซั่น
ผงชูรสก็ไป เห็นไหม
กันเป็นจังซั่นนี่ว่ามันสิบ่ปวดจัก
เกี่ยวเขา โอ้
บ่ขัด
ขามันเห็นบัดไป
เกี่ยวหญ้าให้งัวปวดขา
แม่น
เกี่ยวหญ้าให้งัวก็บ่เป็นหยัง ยามนั่งยองยอดดู
โอ้ พี่ พี่ พี่
เออ พี่ก็พี่กันนะ
ก็ไปทาง
มาหยังกะไก่
ไผล่ะ
จกมาก็ได้ปั้น
เอานี่ มักที่หยังมัน
โอ้ย นั่งใกล้ๆ เมียไปแล้วเว้ย
ที่ได้แล้วทีเดียวนะ
คือบอกคือเด้อ
ได้ยับไปไหมล่ะ ยับไปมันก็ไกลออกตัว
อันนี้หมดทุน หมดอันประโยชน์แล้วว่าอันนี้อยู่
เอาขึ้นมาแม่เว้ย
ยกไป
มีหม่องสิไปนั่งใกล้กันอีกบ่
เฮียนบ่อยู่จักเฮียน
สิกันไปแยกออก
มีแต่เงินขึ้นมื้อนี่
แม่นอยู่ก็จักว่าจังได๋
ก็จะเป็นแนวใด
กูลงเขาก็ลงดีดีเหมือนเพิ่นแต่ว่าเงินบ่ทันได้จักคนอยู่
กูลงเขาก็เซ็น
เออ เซ็นนำกันแล้วเนาะ บ่มีเงินจ่ายเนาะ
นี่ตามไปขอว่าทั้งมีคนขอ
เอาละ โอ้ย หน้าฮ้อน เอา
แมนโมเรียบุ
ปั้นน้ำไปประตู
ปั้นที่กันเหรอ
โอ้ย ย่านมันดีดากมาเลย มันกินของมื้อละปั้นน้อย
ๆ อันนี้คือทีมงาน
มาพี่เว้ย
ทั้งหมดครับ
เออ
รถเกี่ยวพ่อใหญ่บ้าน
ไปก็ได้เนาะ ไปว่าสิกินปลาดุกหน่อย
ลงสีบ้านเฮาเลยครับ
โอ้ย เอาไฟนั่นไหม้นั่น
ไฟไหนน่ะ
หอยอยู่
ไฟตะปัก อ๋อ เออ เอาขึ้นอีกแน่น่ะ
เดี๋ยวมันออกทางไหน นี่ยินว่าอีหล่าว่าเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา
เพี้ยนลาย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 ไป
แช่น้ำปลาก็บ่ได้
อยู่ว่ามันกุ้งแช่น้ำปลาไหม อยู่หาอยู่
ชัดเจนเลย ทีนี้
ปลาเป็นเนาะ
โอ้
เรียบก้อยปลาป๋อง
ขึ้นมา ขึ้นมา มาใส่
คุณไหน คุณไหนอยากให้เล่นเข้าไป ยับ ยับไป อย่ายับเป็นวะ ยับไปเลย
ยังเพื่อของครูไผครูมันเด้อ
ต้องไปมันว่ามันสิกินมัน
ขึ้นมาแม่ห้วย
ไปแล้วมันกินเด้อ
ไปเลยนะ
จานไม่เห็นมันเคยบักพวกนี่
เกิดขึ้นมาห้วย
โอ้ย เก็บเครื่อง
กันปวดไหล
โอ้ย ก็บริการดีปานนั้นแหละ
ได้กินน้ำแข็งจากก่อนบ่เด้อ
ปลายังก็เขาเอิ้นว่าปลายังก็
ปลากระป๋อง
เออ ปลายังเขาว่าน่ะ
ได้กินหยังถึง
ปลาบ่ได้ขอน ปลานี่ป๋องนี่ อยู่นำของมันล่ะ ตลอดชีพ
นี่คือทีมงานรถเกี่ยวของพ่อผู้ใหญ่เบิ่มนะครับ
โอ้ นั่นมันหมดไฟบ่คือจังได๋ มันเป็นจังซั่นสองคืนเลย
นี่ติดตามครับ ติดตามคือเก่าแหละ
ชาติบ่เข้า
ติดตามทุกมื้อ
สองคืนแล้ว
ถ้าผมมื้อใดผมว่างนะเด้อ ถ้าบ่ว่างก็บ่ได้ออกมาครับ
เขาบ่เก็บ
นอนอยู่บ่เห็นไฟมันขึ้นฮอดหาย
โอ้ แซ่บบ่เนาะเนี่ย
มักปลากระป๋องว่ะ
มื้อนี้กับข้าวหลายคัก
เออ บ่
ได้กินทุกอย่างเลย
แม่นครับ
เป็นกินอาหารทะเลเนี่ย ปลาซาดินนี่มีอะไรบ้าง
เนื้อปลานิลพุ่นหรอบ่เกี่ยว
เนื้อส่วนบ่ใช่เผ็ดนั่นนี่
เนื้อเขาแล้วทั้งหมดเลย บ่หาเลยบ่เกี่ยว ปีแล้วของเขา
ได้ยิ้มไปเลย ยิ้มกลางเต็นท์แบบนี้
มื้อนี้กินข้าวหนายากหน่อยครับ
ไปกินงานบ่เกี่ยวกันสิกลางเต็นท์
เจอข้าวหนา เจอข้าวล่มบ่
ข้าวล่ม
มื้อนี้เจอข้าวล่ม
ล่มแช่น้ำไหม โอ้ย ปัญหาไง
มื้อนี้หนายากหลาย เกี่ยวข้าว เจอกับข้าวล่มครับ ข้าวล่มเนี่ย
ข้าวล่มแช่น้ำ ปัญหาไงเลย
มันเข้าที่ครับ ปีนี้เข้าที่ แต่ว่าฮวงน้อย
เห็นผักดีครับ
พี่น้องเอ๋ย เปียติดตะแกรง
เขาเอิ้นว่าหยังอะ ติดตะแกรง
มันเข้าติดตะแกรงเขา มันเข้าเปีย
อ๋อ
ติดตะแกรง
ติดตะแกรงให้ข้าวเหนียว มันจะติด
เอ้ย จังแกงฮวกใส่ขี้ล่ะ
ปีนี้คิดยากอยู่ครับ กับรถ กับคนขับ เจอแต่รถ รถ
ใส่ว่า
รถเจอกับน้ำ เจอกับข้าวล่ม เจอกับ
แต่ว่าคนขับอารมณ์ดีกว่าล่ะครับ เบื่อ
อารมณ์ไม่ได้ก็อารมณ์ดี
แม่น
มีแต่พวนมันล่ะ หัวยอกๆ หน้าพี่ลางงางปากหัวสั้นเสียงเลียง
บอกให้รอเด้อ
แสดงว่าขาดสารอาหารตัวนี้ ฟ้าวไปหามาให้
ทุกปีน้ำจะล้นแล้วครับ แต่ปีนี้น้ำยังอยู่คือเก่าอยู่
กินน้ำแร่
ได้กินน้ำแร่
ธรรมดาล่ะ
หลายอย่าง ปัญหาอุปสรรคปีนี้ครับ
นี่เลยขาดน้ำบ่
น้ำ
เจอทั้งน้ำบ่แห้ง เจอทั้งข้าวหนา เจอทั้งข้าวล่ม
เป็นทุกปีได้เหรอ เจ้าของนาบ่มี
มันก็เป็นทุก
เจ้าของนาบ่มีอีก เพิ่นว่า
นี่มาอยู่เดี๋ยวหน้ามี
สงสัยเขาเลยแจ้งจับนะครับ มื้อนี้ เจ้าของเขาเจ้า
นี่ครับ เจ้าของนาเสื้อแดงๆ เลย
อันนี้เจ้าของเถียงนาเหรอ
เจ้าของเถียงนา
โอ้ เออ เจ้าของเถียงนา
ผู้นั่นเฝ้ารถ
นอนอยู่ สิมีเอามุ้งอยู่ เปิดเต็นท์อยู่
บ่แม่นเจ้าของนา เจ้าของเถียงนา
ของเถียงนา
ผู้บอกอยู่นี่ 3 ปีแล้วบ่นอนได้เที่ย จะได้นอนเฝ้ารถ
เมียเต็นท์บ่นอนได้ เออ นี่
เมียอยู่แล้วเดี๋ยว
เว้ากันเป็นกันเนาะ
โอ้ เมียอยู่แล้ว
ทีมงานประมาณ 4 ปีแล้วเนาะ 4 ปีหรือ 5 ปีแล้ว
กายย่างแต่พี้เด้เนาะ
4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้วเนาะ
4 ปีครับ
แม่นๆ 4 ปีแล้ว
ทีมงานก็จนว่าสิได้รับเงินผู้เฒ่าแล้วล่ะ จะคักบ่คัก
ปีนี้มันได้นมย่านน่ะเด้ เอานมนาน นมนาน มันนมย่านดิ
ผมจำได้อยู่แต่สมัยอยู่ร้อยเอ็ดเนาะ โอ้ กิน
ลาบหมูเลยได้
กินเหล้าจนกลับบ่ได้ไหม ไปเที่ยวอยู่ ไปกินอยู่อันคูหนอง หนองเกี่ยวไอ้มานพเหรอ กินเหล้ามื้อสองแบนผู้เดียว
ไป ไปเชียงใหม่ครับ
ไปแบบนี้ที่ใช้วิวนี่
แม่นครับ
ไปนี่ละ
กลับมา
เจ้ามาให้น่ะ
หายาม
เดี๋ยวก็บ่ได้
เล่าเขาก็เลยจมมาก็เลยตอนนี้
หาลักเอายามไฟคน
โอ้ 4 ปีแล้วเด้ ผมยังจำได้เลย
หาลักเอานำไฟคน
บ่แน่ ตั้งแต่แนวกินนี่ก็ไปหาลักเอาวัง
แม่นครับ
หาลักเอานำไฟคน
ดีเด้อ
อย่าว่ารักแฟนครับ
นี่ครับ พ่อผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย ให้เดี๋ยวตบมือนี่ ไม่ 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 ไม่
นี่แหละ เมื่อผู้ใหญ่บ้านก็เริ่มไปกางเต็นท์กันมันก็หนาว
ไปเมื่อผู้ใหญ่บ้านเปิด